วยดิน สิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่ สิ้นสุด ความรัก สมัครสมาน แม้ อยู่ในใต้ลา สุธาทาน ขอ พบพาน พิศวา ไม่คลาดคลา แม้เนื้อเย็น เป็นห่วงมหันนบ พี่ขอพบ ศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้ เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมรา เชย พกา ก็ สุม ปทุมทอง แม้ เป็นธรรม อำไพ ใครเป็นหงส์ จะ ร่อนลง